ใครมาใครมา
หยุดเลย กินไปสองถ้วยแล้วเขานั่นพอกินสองถ้วยแล้วฮะ
ป้า
ประกันตัวข่อย
ป้า
ประกันตัวข่อย
เฮ็ดจังได
อุ้ยรักกัน
เออ
รักกัน
บ่บ่
รักกัน
ประกันดอก
รักมาก
บ่ได้ไง ที่ว่าข่อยแบบ
เอามาแต่ใส่มึงกูพอติดตามกูเลยอีผีหรอก
เออ
เดี๋ยวอีห่านี่ขโมยซิมไปพูดกัน โอ๊ย มึงก็บ่เบิ่ง
เอา
เอาอันใดเนาะบัดเนี่ย
มาเขาฟอง
ตะหมอบลง พี่พ่วงตะหมอบลงไหมพี่พ่วงพี่พ่วงนางลง
ยังสินะ คือ เหมือนกันชัยเจอวันใหม่ยังเชียร์
เออ
วันใหม่วันใหม่มือใหม่หรือมันวันใหม่คน
ทูมอโล
ถูมอโลวันพรุ่งนี้วันใหม่
อันใดเนาะจนได้ตะหมอบตอบขา
เพื่อนข่อยนี่เดี๋ยว
เพื่อนเลย
เอาใส่ คุณ จะเป็นเพื่อนก็ไผ
เพื่อนจริง
นี่เพื่อนจริงเพื่อนสอเพื่อนกล้าคุณเดียวกันแน่นอน
เดียวกันบ่
เพื่อนกะ
ซับพอ
คือกันบ่
เผาทำกันหมดทุกคน
ใช่ไงเขา
เออแมนเจ้ามาเลยเผาแล้วอีเผา
เราไปเขารับเลยพี่รับเต็มๆเลย
เห็นที่จังสีเลยเห็นจังสี
บอกเลย
เป็นกระตะหมอบตอบขาเลยเนาะ
รอทีนิดหน่อย
อุ้ยอุ้ย
อุ้ย โอ้ยังกระได
บอมี แล้วเราเรียนสตอรี่ว่าหมอลำไปซิ่งกันตอนไหนเนี่ย
อ้าว
นั่นสิบ่บิดใครออกบ่
ให้อ่อย
แม่จินสวัสดีค่ะ
ตัวนี้เคยขึ้นมา
โอ้ยแดด
โอ้ใช่ต้องเลย บอกใครอ่อย
มีน้ำพุเถา
โอ้ย
เออเอาฟิตฟิตยังฟิตยังฟิตยังฟิต
เอาไหม
เอาไหมเอาไหม
ได้หาเที่ยว
คุณละหาเทือเอา
หาเที่ยว
เอาเอาเลย
เอาเอา
เอา
ได้ป่ะ
เออ
สาม สี่
เอาสำเร็จพอ
หก
หนึ่งสอง
ที่เห็นแบบนั้น
สบายเกี่เพิ่น
ทหารเก่ากับรอดอกเก่า
โอ้ย มันมาหนักแต่มาอยู่นี่3 มื้อละ
ยังไง
ก็นี่ด่าให้ได้ซิมเนาะ
เออ
ซิมดิ ซิมอีหลีไหม
ซิมซิมมันไม่ได้
เอาวันนี้ปากเจ้าคือแตก
ใส่
คือแตก
อย่ามา
โอ้
ปากแตก
เพราะว่านี่เก๋วัฒนธรรมเนี่ย
เอาเตี๋ยอ๋อ
เขาว่าเขาเป็นกระเทย เขาไม่ได้เป็นเกย์
ไม่เขาเชื่อ เขาเรียกว่าเกย์วัฒนธรรม
บ่
เก็บวัฒนธรรมแม่เก็บวัฒนธรรม
ไอ้นี่เขาคือคำว่านี่ก็คือ
อายุมัน22 23มัน
แม่มันน่ารักมันน่ารัก
ใส่สิ้นผ้าถุงเก่า
เสื้อไหม
เก็บของเก็บ
บ่เดี๋ยวเฮ็ดเลยยังสีได้บ่นี่
เจ้าเถาอีหลีได้ว่า
โอ้
เปิดงงก็ซุ่มเดี๋ยวมันคือเถ่า
แม่น้องก็ว่าน้องเฮ็ดจังซั่นอีหลี
เออแล้วก็
เป็นประเภทนี้ติ
แม่น
แล้วก็เขาไม่ได้
ใส่สิ้นเขี้ยวหมากเบื้องหมอลำ
มันจะมีแกงเขาเจ้าตัวสาร
ใช่
แต่ก็น่ารักนะนั่งแบบ
ใช่เขาเรียกว่าเกย์วัฒนธรรม ส่วนมันสิเป็นลูกไปรับอีกเรื่องนึง
เอาไปเอา
แล้วที่แถบมันยุ่งอยู่ละ
พวกมันนี่เจ้าคือใส่เสื้อคุ้มคือหมอคือแผบเสื้อ
มันไม่เสียเสียว่าเสีย
ฟินาเล่
ไปผ่าตัดรอบเด็ก
อุ้ยอาจจะที่เห็นมูอยู่ห้องรับกิจอุ้ยที่พ่อที่พ่อหลายๆ
เอาบัดนี้เออเขาได้ถึงสิ้นเจะของแล้ว
เขาไปกินเขาเศร้าเถอะ
เอา
เอาไปเนี่ย
ต่อแหล
ไม่ตอนแหลอี
รับแขกถ้ากินข้าว
คือทอดก็มายืมในแต่หาหรอ
เอาไปเอาอยู่เอาอีพ่ออีพ่อ
ยิงสบายสบาย เลี้ยงปลาอย่างงามหมดแขนคอไปเบิ่ง
เนี่ย
บ่ต้องเกียร์บ่ต้องเกียร์อาหาร
ต้องเกียร์ค่ะ
เล่นไปกับบอส
บ่ต้องเกียร์อาหารเนี่ย
ไปกับบอสตลอดเลย
เอามาเพียงที่บอลที่นี่ล่ะ
เอาเบ็ดไปใส่เบ็ดไปใส่
จักแล้ว
ไปกับบอสได้หรอ
เอ้าบอกความว่าไม่พี่บอก
เบนก็บอกว่าไปกับบอสไปดูรถแห่ยาวเลย
พวงยังไม่เมื่อคืน
มันขึ้นไม่เห็น
ถามหาเบ็ดเบ็ดไปใส่
เอามันขึ้นก็ไม่เห็นมันเนี่ย
ไปกับบอสได้หรอ
บอลมันขึ้นบอลบอลกับมานี่
ไปรถเมล์
เดินรถแห่
บอลเป็นตรงนี้ตลอดเลยบอลที่นี่
ท้าถามหากันแล้วล่าสุด
อ๋อ ไปย้ำมีงานน่ะ
ยังมีครับเป็นบอล
เอิญรถแห่มีงาน
ไป พ่อที่เขาที่นำไป
โอ้กูถามมึงอยู่ตัว
พ่อตอนนี้พ่อ
บีบดีๆฮะ
พ่อไปบอ พ่อไปบอ
ก็ซื่อๆเอาอีหลีซื่อๆได้บ่ได้ขึ้น
บอกว่าเสียหรอก แต่ผมมีคนด่าเนาะ
กูบอกว่าแต่คนด่าได้ล่ะ
ต้องรอก็ล่ะมันก็ไปยังไง
ว่าแม่เจ้าของมาขึ้นฮอดพ่อ
ไม่พ่อที่พ่อที่ดีพ่อที่ตัว
น้องบอสเป็นไรน้องบอส
ไม่สนใจด้วยหรอ
เนาะสาบาน
สบายยี่ดี เอายี่ดี
สาวน้อยมีช่วงวะ มาพี่
เจ้าไปยัง เจ้าไปยัง
ไปกินปีใหม่
ปีใหม่มือแรงบ่
เอาแล้วตัวเองใส่
มือแรงบ่
บ่มีงานมื้อแรง
หาเสื้อไปใส่
แย่
โอ้ยเนาะ โอ้ย
วันที่
สายเดียวติคือมีผู้สาวมา
สิไปพุ่นบ่
วันที่31เพิ่นยกบน
บ่รู้
พี่คนลูกคุณเนาะ
เด้ไป
เอ อกตัญญู
โอ้
ทะเบียนรถ15
41มาเจ้ามาแห้งๆอยู่นี่
ไป
4114
1529ค่ะ
เออ ไม่มี
ถ้ามีนี่เอาให้พ่อเลยค่ะ
15 ก็ไม่มี 29ก็ไม่มี
พ่อ52เล
บอ
ข
มันจะออกรู้เถอะแม่นมันออกกูก็บ่
เอา
แม่เรียกกลับ
เอาดอก
มันบ่แมนมันเป็นเลขอัน
แม่คนมัก แปดอะไรกุญแจเจ้า
กุญแจแหม
852
852 แหม
852 มันออกดูบ่
ไปซื้อ 528
เอาเลขไทยแหม
ออกกระซังมันจะออกอีกมันจะออกอีก
เลขไทยมันก็ออกแล้ว2งวดแล้ว
มันจะออกอีก
เอา
มันจะเอา
สวัสดีปีใหม่ค่ะพ่อ
เอาอีหยังอีก
85
เอาสวัสดีปีใหม่แหม
สวัสดีไหม
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
สวัสดีปีใหม่นะคะพ่อ ขอให้พ่อสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงนะคะ
ทรงลูกบ่
ขอให้เฮงๆรวยๆเจริญเจริญในหน้าที่การงาน
สาธ
พ่อครับไมุ่มีอะไรจะให้
เอาไหมเนี่ย
ไปประกันตัว
พ่อขอได้ ขอได้
เดี๋ยวไปประกันให้นะ
อย่างว่ามันคือเป็น
พ่อเราไง
บ่เข้าใจ
ขอบคุณนะ เฮงๆรวยๆนะ
บ่เป็นอย่างคือมาข้างกันนี้
สาธุ
ยิบซ่อนยิบเดี๋ยว
จัก
เอา
ขอจะบอกอันไหนก่อน
จะมีอย่างแย่แล้ววันนี้
เฮ้ยผมแม่นประมาณ8 โมง
เจ้าอยู่ไหนนี่มัน คิว3
เอาขอบคุณมากขอบคุณมาก
อันนี้คิวแรกเอาคิวแรกเดี๋ยว
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ไม่บอกกันนะ
เขาเอาแล้ว
ได้แล้ว
เอาบอกแล้วบอก
แล้วแล้วซึ่ง
สิ่งไป
ซึ่งแล้ว
แล้ว
ซึ่งเจ้าไห้หรือมาเจ้าวันนี้
เจ้ามีอะไรก่อน
เออของเขาต้องขออย่างนี้พอดี
นี่
ไปจะขออย่างพอ
ว่าแล้ว
อัดปากไว้
Happy birthday to you แต่ละ
โอ้ย
พอสิตาเปลี่ยนไปเท่าพี่น้อง
แทมแทม มาเปลี่ยนตัวขอนอนตี 3อีนี่หน่อยปลุกไปตี 4
รถเพิ่นมาบ่ได้สิเป็นจังได๋ เขาสิบ่ได้ 8 8 2 8
ใจก่อเจ็บบ่มือน่ะ
เพิ่นสิแห่ไปจักโมงนี่
ใจก่อเจ็บบ่มือน่ะ
ได้เยอะพูดไอ้เฮียเดี๋ยวเดี๋ยวได้เยอะได้เยอะ
เจ้าลงปลาน่ะเจ้าลงไป เพิ่นเอาไปวัดเลยบ่
มันมีขั้นหนึ่งอยู่ทั้งที่
เอาไปวัด
มันรอ มันไปรอเลย
อ๋อแสดงว่าอันนี้ก็เอาไปวัดเลยใช่ไหม
ไม่มันอยู่วัดอยู่แล้วไง
แล้วที่ออกไป
ซ้ำนี่ซ้ำนี่ไปกินข้าวก่อน
ไปหากินข้าวพยุทธ์
โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ไว้สมีสกอน
บ่ได้แห่ยากหรอกจะได้กับปลดลงกับ
นับ
ยอดได้เท่าไหร่